อายมา นั่งเฝ้าจนใจเงาเงาเอแอบหัก คบไปคักคัก น้องจึงรู้จักความจริง ลอยมาจีบพี่ทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิง
โอ้ มา เดี๋ยวคลิปนี้แวะหาผู้มีอิทธิพลทางนางรองกันหน่อยละกันครับผม ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เจ้าของกิจการร้านขนมปังนะครับ ที่ มีงานอดิเรกก็คือเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ที่เขาซื้อมานี่คือซื้อไว้ออกงานนะครับ พี่น้องครับผมไม่ได้ซื้อมาไว้จอดโชว์แบบนี้นะครับ เขาได้งานก็ประมาณ17งานครับเดือนเมษายนนี้ครับ นี่คันแรกของเขานะครับคันสีน้ำเงินครับนะ ส่วนนี้คันที่สองครับที่ไปซื้อมา เจ้าตัวลอยไปทางไหนดี นี่ ครบ6 9 12เบส12เอ้า เฮ้ย
โอ้ยหายใจหมดเลยนี่พี่
<laughs> ดีนะดีนะที่ยังหายใจ
โอ้หายใจหมดเลยเขามีอะไรนะใจหายเหรอ
เออ
อันนี้หายใจ
เฮ้ย
เล่นมุกอีกแล้วเล่นมุกอีกแล้ว
<laughs> ทำอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้
ไม่กลัวชาวบ้านชาวช่องเขาเดือดร้อนเหรอ
ผม เป็นอาชีพของผมครับก็อย่าว่าผมเลยนานๆเปิดทีครับก็ขออภัยหน่อยครับ นานๆเปิดที
เอาแล้วลิงก์กันยังไงนี่สองคันนี่
นี่ผมมีสายลิงเอาจากปีตัวนี้ไปเลยฮะ
ไหน นะ
นี่ เขาอ่านว่าอะไรนี่ภาษาอังกฤษนี่
อ๋อ เออว่าอ่านไม่ออกเหรอ
ภาษาอังกฤษเกียรติดาของฉันนี่
เออเฮ้ยจักเลยเด้อ
นี่อันนี้มันจะเป็นออกไงขาออกอันนี้ขาเขา
อ๋อ
ผมรู้แต่ขาออกขาเขาเลย
เข้า
นี่ออกผมก็เลยออกอันนี้ไปใส่คันนี้อันหนึ่งอันแล้วก็ออกอันนี้ไปใส่คันนี้หนึ่งอัน
เออ อ๋อเอาแล้วต้องดึงดีเลย์มันไหม
ไม่อันนี้ไม่รู้นะ ว่ามันจะต้องดึงไหม
อันนี้จะเปิดรอบนี้จะเปิดสองคันเลยบอก
เปิดสองคันวันนี้เปิดสองคัน
เอาแล้ว iPad
เปิด
มันจะรับได้ป่ะนี่
ได้อันนี้
ไม่ iPad พี่มันจะรับได้ไหมนี่
อ๋อบางทีเสียงอาจจะเฟดกันแล้วก็ไม่มี
ไม่มีเบสก็ได้นะเนาะ
การกระแทกกระได้กระแทกกระได้ ใช่
เอออย่าเพิ่งตีตัวไปก่อนไข้มันบอก
ใช่ ผมไม่เหมือนในเฟรมขิงละมาดอก
เฮ้ย
นี่
ไอ้เฟรมมันเป็นอะไรอ่ะ
เนี่ยผมกับเขานี่วันนั้นนะเพลงมวยขึ้นผมเกือบลากขึ้นแล้ว
เฮ้ย จริงนะ
จริงๆเนี่ย
นี่ ก็ดูเอาแล้วกันครับผมรายละเอียดก็ไม่มีอะไรมากครับโอ้ เปิดจนหมวกรุดเลยนะ เขาออกงานทั้งสองคันนะครับผมออกงานทั้งสองคันเลย อันนี้คันนี้ซื้อมาจากศรีสะเกษครับ คันนี้ซื้อมาจากศรีสะเกษแต่คันนี้ซื้อมาจากภาคกลางครับผม คันนี้ก็เคยถ่ายประมาณสองรอบหรือเปล่านะ สองรอบคันนี้ก็ประมาณสองรอบเหมือนกันนะครับคันสีส้มนะครับ รายละเอียดบอก
บอกอ๋อพอได้อยู่ครับผมก็คันนี้ก็จะเป็น รถพี่เปรมคาร์ดิโอที่ว่าเคยเล่าบอกไปก็จะเป็น18 นิ้ว12 ดอก1โหล ครับผม ดอกก็จะเป็นดอกของพี่เอเอ็กเลดอกของ ไอดอน SPL ครับผม อันนี้ก็ทำมาจากสระบุรี
สระบุรีแล้วคันนี้
ครับผมใช่
คันนี้เอามาจากสระบุรี
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไดชาร์จ เพิ่ม3ไดเดิม1
เดิมหนึ่งเพิ่มสาม
ใช่ครับแต่วันนี้ switching เล่น switching เนี่ยใช่ครับ
จริงนะ เฮ้ย เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างมั้ง
switching ประมาณนี้ชาร์จแล้ว
อ่ะมาข้างใน
ชาร์จแล้ว ตอนนี้ไฟอยู่ 13.6
13.6 ชาร์จแล้ว 13.6 Power Amp ใช้กี่ตัว
อันนี้เบส4ตัวครับผม
เบส4ตัว
แถวละ3
แถวละ3นะ
4 3 12 12 ดอก ครับผม
แหลม
แหลม1ตัวตัวนี้
หนึ่งตัว
ครับผมแล้วก็เสียงกลางเสียงกลาง2ตัว
เสียงกลาง2ตัวแค่นั้น
ใช่
อ่ะแล้วตัวนั้นคันนั้น
ฮะ อันนี้มาจากศรีสะเกษครับผม
คันนี้มาจากศรีเกษ
นี่จะเสียงดังหน่อยจะมีนี่เห็นไหมผมบอกพี่เวลาเย็นมันต้องเย็นอย่างนี้เราจับดู
เนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันต้องเป็นอย่างเงี้ยของผมมันไม่เป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยเย็นเจี๊ยบเลย
เนี่ย เพิ่มในชาร์จ2ในเดิม1
เพิ่ม ไดเดิมหนึ่งเพิ่มไดชาร์จสอง
ใช่ครับ
เฮ้ยทำไงจะได้เอแบบนี้วะ อ่ะ เปิดเข้าไปดูหน่อยดินี่นะ เย็นเจี๊ยบไหมนะ
นั่งเลยนั่งเลยเวลาแห่
เฮ้ยเย็นเจี๊ยบเลยวะ
อ่ะ
เย็นฉ่ำมากเลย
ใช่
คือตอนนี้รถผมมันมีปัญหาเรื่องแอร์ครับผมแอร์มันไม่ฉ่ำ เฮ้ยไม่ที่เอ็กทำไมมันฉ่ำกว่านี้ล่ะ ฮะ
โอเคอยู่เนาะ
เฮ้ยแอร์เย็นฉ่ำมากเลยเต้ย
ครับ
นี่ไปทำอยู่ร้านไหน
เนี่ย พี่อะที่ผมแนะนำพี่อะที่ผมจะบอกที่จะพาไปอะ
เออเดี๋ยวพาพี่ไปหน่อย
ใช่ ใช่เขาเรื่องแอร์อย่างนี้เลย
เออ
ใช่
โอ้เย็นฉ่ำมากเลยเต้ย
ช้ำแล้วเนี่ยเวลาแห่มันตอนอย่างนี้เนาะ
เออ ใช่
มันเวลาเรา
เนี่ยมัน save เครื่องเราด้วย
เครื่องใช่เครื่องเล่นเรา
อันนี้ power กี่ตัว
power 10ครับผมคันนี้
10 ตัว
ใช่คันนี้10ตัว
เบสกี่ตัว
เบส5
เบส5
กลางแหลม5
กลางแหลม5
ใช่แล้วก็เป็น mix ดิจิตอล mix <laughs> ดิจิตอล
อันนี้เป็น XR เท่าไหร่วะ
12
12 นะ
ใช่ครับแล้วก็เป็น cross มาแล้วนี่
คอร์ส มาแล้วนี่
ครับผม
เอาวางอยู่ข้างบนตรงนี้บอก
ใช่26260A
อ่ะโอเค เดี๋ยว
ใช่
ไป คันนี้แอร์เย็นมากเลย เย็นเจี๊ยบเจี๊ยบ เปลี่ยนยางใหม่แล้วด้วย เปลี่ยนยางใหม่ด้วยนะใช่ไหมนี่
อันนี้ติดรถมาครับที่ว่าซื้อประมาณ
จริงอ่ะ
ใช่
แบตกี่แบตสี่บ่
84แล้วก็อันนี้มีอันนี้อยู่2
ตาปลา
ใช่คาปา2ตับ
ตาปลาสองตับอ่ะ
อันนี้
แบตสี่
แบตน้อยแบตน้อย ใช้อย่างประหยัด
เอ้าลั่นดีกว่าไป
นะ
สงสัยพี่ต้องข้ามไปอยู่ฝั่งนู้นนะมั้ง
นี่ วันนี้มี
เฮ้ย
ร้านน้ำชา ของผมเอง
จริงอ่ะ
ครับแฟนขาย
โอเค อย่าทำมันกระเด็นนะเดี๋ยวกินดูก่อน
<laughs> ลองชิมดู
ชื่นใจ เนี่ย ร้านของเขาเองนะครับนี่ร้านนี้ ส่วนขนมปังอยู่ด้านข้าง โกดังอยู่ด้านข้าง ชื่นใจ เดี๋ยวหาที่วางไว้ก่อน เดี๋ยวมาฟังเขาจะลิงก์2คันนี้ ผมใช้ iPad ถ่ายนะครับผมไม่รู้ว่าเสียงเบียดมันจะเป็นไงครับนะ iPhone 7 ของผมมันแบตมันหมดพอดีครับเอามาถ่ายมันก็ถ่ายได้ไม่นาน เคยฟังคลิปละคันแต่นี่คลิปนี้มาฟังพร้อมกันครับผม บ้านเขาก็อยู่ติดถนน224นะครับผม ขาเข้านางรองนะครับมาจาก กรุงเทพก็เข้าก่อนเข้านางรองครับอยู่ เขาเรียกอะไรบ้านอะไร น้องโบสถ์บ่ เอ้ยหัวถนนหรือเปล่าตรงนี้
ขอเสียงเขมรหน่อยแล้ว อยากเขมรปลอม
มีเขมรปลอมด้วย
เขมรเต้ต้องสีดำๆเนอะ เฮ้ยใช่จ้า เออฮะเออฮะเออเออเออ อาหังว่าอันขยมนี่อาหังอันยังไงว่าอันขยมนี่ สลายเว้ยอาหังอันยังไงว่าอันขยม เลิกไก่บังโกเปิม แสดงไงเนี่ยงเออว่าเกษา กระมกมาบางเอ้ย ตาเลเนี่ยงเอ้ยว่าเกษา ดายนเอ้ย ตาเลตัวน้อยว่าเกษา กระมกมาบางเอ้ย แสดงไงครูน้อยว่าไอ้ก็ยม เช่เช่เช่ ก็ไม่ถึงยูเรียยังยูนะพี่ ขอเสียงสาวโสดหน่อยแล้ว ยะ ไอ สรณปุญญาปิกาวารังอาเต สรณปุญญาปิกาวารังอาเตประการีกรมเกรียไกเติมระมูลเบ กระหม่อมบังยาไกเติมระมูลเบ អាអេកាយរុចស្រេចហ្នឹងហើយចាច់ទៅមនុស្សជា
น่าจะเฟกกันเนาะ
เฟด
เห็นไหม
มันคนละสูตรไง
ใช่
แต่ถ้าเปิดแต่ละคันมันดังกว่านี้นะ
ใช่ดังกว่า
เปิดแต่ละคันมันดังกว่านี้
Some of our most profound truths can be found in the guidance of others.
ขอเสียงคนขี้ตัวได้เลย เป็นจังไดเนี่ยนะถือแต่เขาตัวเนี่ยนะ อายมา นั่งเฝ้าจนใจเงาเงาแอบหัก คบไปคักคัก น้องจึงรู้จักความจริง ลอยมาจีบพี่ ท้องที่มีแฟนแนบแอบอิง เอาของเนียนของนิ่ง มากลิ้งมากอกหลอกกัน ซื้อของมาให้ข้อความหวานหวานส่งมา เลิกงานแวะมา ได้ยังก็มา แบ่งปัน อ้ายมีแฟนแล้วยังหา เซลมาเอวใจ กัน ไม่โอกับน้องนานา บ่สงสารแฟนอายเรื่องง่ายขออนุญาตนะคะ พี่สาวสาว ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทั้งบ้านจังได้ เอาเงินบังหน้าแม่นบ่ เรือโอยังน้องใจ ถ้าพอดูตนแทนอายก็ยานน้องอาย หยุดนอกใจเธอ อีกใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่ หายใจ
ไอตัวสีส้มอ่ะมันจะ เสียงมันจะพุ่งมาจากหน้าตู้จนเดินถอยมามันก็พุ่งมาเหมือนเดิม
ใช่ครับตามมาแต่นี้หน้าตู้
แต่อันนี้หน้าตู้มัน
แรง
เหมือนสุญญากาศนิดนึง
แต่ตู้เหมือนกันน่าจะโอเคอยู่
ใช่ เอาไปทำใหม่ให้เหมือนกันไป
<laughs> พอแล้ว แค่นี้ก็หนักแล้ว
แค่นี้หนักแล้วใช่ไหม
ครับเน้นรับงานเน้นรับงาน
เดี๋ยวเขาเน้นรับงานแต่เขามีงานนะครับผมมีงานจริงๆ ไม่ได้ทำมาไว้จอดโชว์หรือเปิดเล่นแบบนี้นะ งานกี่งาน
เดือนนี้ได้17งาน
17 งานก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมเนี่ยซื้อมาทำเงินจริงๆนะครับผมอ่ะเอาฝากรถแห่ตัวเองหน่อย
เดือนนี้ ครับก็ฝากนะครับเต้ยรถแห่ยกดำนางรองบุรีรัมย์ ไปทั่วประเทศถ้าราคาได้
ติดต่อได้ทางไหน
<laughs> ก็เป็นเฟซบุ๊กก็จะเป็นอภิสิทธิ์เนตรดำคูณครับผมเบอร์โทรศัพท์ก็จะเป็น 0929050437
ครับผม
หรือติดต่อทางบองดำก็ได้
โอเค
ครับก็เริ่มคันละ
เอานี่
5,000
5,000 นะ
ครับผมอันนี้ 4,500 ก็ไปแล้ว
อันนี้ 4,500 เข้าไป
ใช่ 4,500 ครับ
แต่คันสีส้ม 5,000 นะครับพี่น้อง
5,000 ขึ้นอย่างเดียว
5,000 ตามระยะทาง
ใช่ครับ
โอเคครับผมขอบคุณเต้ยมากครับสวัสดีครับผม
โอเคขอบคุณครับ <laughs>